สวัสดีค่ะพบกับปูเป้หมอแว่นตาสาขาศาลายานะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กันในเรื่องของโรคต้อนะคะ ต้อเนี่ยเมื่อสองคลิปที่แล้วเราจะพูดถึงต้อเนื้อต้อลมซึ่งอาการหรือว่าสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นคล้ายๆกันเลย แต่ว่าในเรื่องของตัวต้อกระจกเนี่ยจะแตกต่างจากต้อเนื้อต้อลมค่ะ สาเหตุเนี่ยเกิดจากการเสื่อมสภาพของเลนส์แก้วตาเป็นไปตามวัยตามอายุนั่นเอง ในส่วนของอาการคนที่เป็นต้อกระจกก็จะมองเห็นเป็นหมอกขาว หรือมองเห็นคล้ายมีควันมาบดบังการมองภาพอยู่นั่นเองทำให้การมองภาพของเราไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควร ในบางรายเนี่ยจะมองเห็นแสงไฟกระจาย เห็นเป็นภาพซ้อน มีอาการพร่ามัวนะคะสำหรับวิธีการรักษาคนที่มีภาวะเป็นโรคต้อกระจก สำหรับใครที่เป็นช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใช้วิธีการใช้แว่นสายตา ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยช่วยพอมองได้ชัดขึ้นบ้าง แต่ถ้าใครที่เป็นมากขึ้น ก็คงต้องใช้วิธีการผ่าตัดเท่านั้นนะคะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วอย่าลืมหมั่นที่จะตรวจสุขภาพตาของเราในทุกๆปีนะคะ